ก็ลูกศิษย์นะครับพินิจ พิวิแล้วก็มโนดนะครับ ศิษย์ของเดือนกุมภาห่างหายไปนานไม่ได้โพสต์นะครับมันคันไม้คันมือคันหูคันตาวันนี้ก็จะเดี๋ยวจะไปโพสต์ให้ นะ ก็จะจบแล้วนะครับก็จะขอดูฝีไม้ลายมือกันหน่อย ครับสำหรับท่านี้ก็จะเป็นการฝึก นะครับการ control พวงมาลัยนะครับคือการขับซิกแซกนะครับ นะครับเพื่อผู้ที่จบใหม่จะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องนะครับบางคนนะครับ เรียนครั้งแรกอาจจะมีความสงสัย นะครับเกี่ยวเกี่ยวกับหลักการ ก็มีอะไรมากนะครับอยากรู้ก็มาที่สนามครูเต่าทุกคนก็จะขับเป็นอย่างนี้แหละหมดนะครับ คันแรกนะครับพินิจ ใหม่ๆอาจจะข้องใจนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่พอได้ใช้ได้หมุนนะครับเดี๋ยวจะ เป็นเองครับไม่ยากหรอกขับรถนะครับยากไม่ยากอยู่ที่ความคิดของเราถ้าคิดว่าง่ายมันก็จะง่ายนะครับถ้าคิดว่ายากมันก็ง่ายยาก มันติดอยู่ในเรื่องของความคิดเรานี่แหละนะครับ เพียงแต่ต้องมาปรับในเรื่องของความคิด นะครับ แล้วก็จะไปได้เอง ของทุกอย่างย่อมใช้เวลานะครับในการฝึกฝน นะ พื้นฐานทักษะต้องได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปใช้ของจริง การเรียนขับรถก็เปรียบเสมือนการเล่นกีฬานะครับต้องฝึกนะครับฝึกแล้วฝึกอีกทำแล้วทำอีก ทำในสิ่งเดิมๆซ้ำๆนะครับพอจิตมันจำนะครับ มันก็จะไม่ลืมครับเหมือนการท่องสุคูณนะ เหมือนกับคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วสิบปีไม่ได้ว่ายโดนถีบตกน้ำเมื่อไหร่ก็คงยังจะว่ายเป็นอยู่ นะครับ เรื่องของการปลุกจิตใต้สำนึก นะครับวิชา เรียนขับรถนะครับ อันนี้ก็ถ่ายเห็นมุมสูง ก็สนามเดิมนะครับมุมเดิมตัวหนังสือเดิมๆคนสอนก็ยังเป็นคนเดิม แล้วก็จะมาจบที่ ฮัลโหล นะครับก็ครูต่ายก็อารมณ์ดีนะครับวันนี้ไปเจอลูกชายมา ลูกชายว่าไง
แข็งแรง คิดถึงพ่อ แค่นั้นจบ
โอเค